สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกก็ดีเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีนะครับวันนี้เนี่ยมีหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าวางแผนเอาไว้ว่าในวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับเมื่อสมัครรับเลือกตั้งแล้วได้หมายเลขแล้วเนี่ยก็จะจัดรถขบวนแห่หาเสียงไปในพื้นที่ตำบลในพื้นที่หมู่บ้านกันเลยนะครับทีนี้นะครับอยากจะมาย้ำเตือนนะครับว่าก่อนที่เราจะใช้รถแห่หาเสียงเลือกตั้งหลังจากได้สมัครและได้หมายเลขแล้วนะครับคุณผู้ชมจะต้องทราบในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก่อนนะครับมิเช่นนั้นอาจกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งถึงแม้จะได้รับเลือกตั้งก็สามารถที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งได้นะครับ มีเรื่องอะไรกันบ้างเกี่ยวกับรถหาเสียงนะครับ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมสมัครไปแล้วนะครับก่อนที่จะใช้รถพาหนะ ชนิดใดก็ตามในการไปหาเสียงหลังจากสมัครแล้วนะครับคุณผู้ชมจะต้องแจ้งกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนนะครับเขาเรียกว่าการแจ้งพาหนะในการหาเสียงเลือกตั้งเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมได้หมายเลขแล้วยังไม่ได้แจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบว่าจะใช้พาหนะใดๆในการหาเสียงเลือกตั้งตรงนี้ถือว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ การแจ้งเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะขอแบบจากองค์การบริหารส่วนตำบลกรอกข้อมูลนะครับแล้วถ่ายสำเนาหมายเลขทะเบียนรถเนี่ยแนบไปกับคำร้องในการแจ้งหาเสียงซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเมื่อคุณผู้ชมไปยื่นแล้วเขาประทับตาลงรับแล้วคุณผู้ชมสามารถหาเสียงได้เลยนะครับแค่แจ้งไม่ต้องรอเขาเห็นชอบหรืออนุมัตินะครับนี่คือในประการที่หนึ่งที่จะต้องทราบ สอง ถ้าในการ ไปหาเสียงนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมแจ้งแล้วและจะไปหาเสียงในพื้นที่แล้วมีผู้ช่วยหาเสียงไปบนรถคันนั้นด้วยนะครับ ผู้ช่วยหาเสียงก็เหมือนกันนะครับใครก็ตามที่ไปช่วยหาเสียงและขึ้นไปรถ ไปกับรถขบวนแห่เนี่ยจะต้องมีชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงซึ่งคุณผู้ชมจะต้องแจ้งกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนนะครับว่า มีใครบ้างเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งถ้าใครที่ไปร่วมช่วยหาเสียงเลือกตั้งแล้วไม่มีรายชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่คุณผู้ชมแจ้งไว้ก็ถือว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นทั้งรถทั้งคนที่ไปเนี่ยจะต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อนนะครับ ข้อต่อมานะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับรถที่เราจะนำไปใช้ยกตัวอย่างเช่น ค่าจ้างคนขับรถค่าจ้างเหมารถนะครับถ้า เป็นรถที่เราเช่ามานะครับเขาก็คิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งคุณผู้ชมจะต้องเก็บรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับค่าน้ำมันค่าจ้างคนขับรถ นะครับแต่ถ้าเป็นรถของเราเองเนี่ยเขาก็จะคิดค่าน้ำมันรถเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงคุณผู้ชมจะต้องเก็บรวบรวมเอกสารใบเสร็จรับเงินรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ไว้เพื่อยื่นเป็น บัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับป้าย นะครับป้ายหรือเครื่องขยายเสียงที่ใช้กับรถนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะติดป้ายข้างรถเป็นป้ายหาเสียงนะครับคุณผู้ชมสามารถทำได้เลยนะครับตรงนี้เขาไม่ได้จำกัดในเรื่องของขนาดของป้ายเอาไว้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถจัดทำได้ตามความเหมาะสมนะครับด้านข้างทั้งสองฝั่งของรถได้เลยนะครับเครื่องขยายเสียงที่ใช้กับรถตรงนี้ไม่ต้องแจ้งนะครับไม่ต้องแจ้งกับกกต.สามารถใช้เครื่องขยายเสียงในการประชาสัมพันธ์หรือเปิดสื่อนะครับในการหาเสียงเลือกตั้งได้เลยเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญต่างๆที่คุณผู้ชมจะต้องทราบก่อนนะครับหลังจากสมัครแล้วเนี่ยถ้าดำเนินการในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็สามารถ ที่จะไปหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่ในตำบลในหมู่บ้านของเราได้อย่างสบายใจนะครับไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ